ปลาซิวจะน็อกนะคะ ถ้าเลี้ยงแบบกระชังบกอะค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องต่ายนะคะ ในช่องกระต่ายน้อยลูกอีสานคืนถิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ต่ายจะพาพี่พาน้องนะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ก็มีเกษตรกรสนใจนะคะ ถามมาคือกันว่า ปัญหาในการเลี้ยงปลาซิวมีหยังแหน่เนาะค่ะ ตอนนี้ต่ายก็จะมาตอบคำถามนะคะ กะหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้มันอากาศมันหนาวจัดเนาะค่ะ ปัญหาก็คือจะเกิดก็คือปลาซิวจะน็อกนะคะ ถ้าเลี้ยงแบบกระชังบกอะค่ะนะคะ แล้วบัดนี้เราก็จะแก้ปัญหาโดยการเพิ่มออกซิเจนให้เขานะคะ มื้อละ 2-3 ชั่วโมงเนาะค่ะ อันเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลาซิวเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ปัญหาก็คือลางคนนะคะ เอาปลาซิวไปลงแล้วนะคะ จะเป็นปลาซิวจากธรรมชาติ หรือสั่งจากทางฟาร์มไปเนาะค่ะ สั่งแล้วก็เอาไปแล้วก็ไปปล่อยไว้ซื่อๆนะคะ บ่มีการเพิ่มออกซิเจน หรือบ่มีการเปิดน้ำให้เขาเล่นเนาะค่ะ ปลาซิวของเราก็จะตายเนาะค่ะ เพราะว่าออกซิเจนใต้น้ำบ่มีเนาะค่ะ ปัญหาที่เลี้ยงๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ ที่ได้เลี้ยงมาเนาะค่ะ ก็ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องต่ายนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ